สวัสดีครับ พบกับผมครับร้าน ป.รุ่งเรืองรถบ้านนะครับ วันนี้ก็จัดให้พี่ๆนาๆและ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ตามคำขอนะครับคันนี้เป็นอ่า Toyota Tiger นะครับ Toyota ไทเกอร์ ดี โฟร์ ดี เครื่อง สามจุดศูนย์ Common Rail นะครับ ประหยัดน้ำมันแรงนะ ขับดีมากๆนะครับ ใครที่ได้คันนี้ไปอ่า คุ้มนะครับ คุ้มเล่มเอกสารนะครับ ชุดโอนรอประมาณ สิบห้า วัน ถึง หกสิบห้า วัน หรืออาจจะเร็วกว่านั้นนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ รายละเอียด เรามาดูตัวรถรอบคันกันว่าสภาพมันเป็นยังไง มีจุดบกพร่องตรงไหนบ้าง อันนี้ก็บอกลูกค้าก่อนเลยว่าเครื่องดีนะครับ และก็แรงนะ ใครที่หาเข้าไร่เข้าสวน Toyota Tiger คันนี้เหมาะมากๆ ล้อแม็กทั้งสี่วงยางพร้อมใช้ทั้งสี่เส้นนะครับ รถคันนี้ได้เดิมนะ ท่านใดที่หาไว้ใช้งาน เข้าไร่เข้าสวนนะครับ หรือไปจ่ายตลาดนะครับ อ่าชาวอ้อยไร่ไร่อ้อยไร่มันเกษตรกรนะครับ เหมาะมากๆนะครับ นี่ รถยืนสวยนะครับ รถยืนสวยมากๆนะครับ สติกเกอร์ ดี โฟร์ ดี สามจุดศูนย์ เนี่ย นะครับ หรือ สามพัน นั่นเอง Common Rail นะครับ มีมาให้ครบ นี่ สติกเกอร์ Toyota อยู่ครบนะ สีสันตามการใช้งานจากเจ้าของเดิมเลยนะครับ มีรอยบ้างนะครับ เล็กๆน้อยๆจากเจ้าของเดิม แต่ไม่ได้น่าเกลียดนะครับนี่ให้ลูกค้าดูนะ มือเปิดเป็นโครเมียม นี่ แม็กกระบะแม็กไลเนอร์เป็นของโตโยต้าเลย ติดมาจากศูนย์นะครับ ก็จะประมาณนี้เดิมนะครับ เดิมๆจุดยึดอ่าจุดยึดของมีมาให้ครบนะครับ ทั้งหกจุดนะ อ่า อ่าหลังผ่านไป ฝั่งขวาของตัวรถนะครับ ฝั่งขวาของตัวรถนี่ สติกเกอร์ Hilux Tiger นะครับ ยังอยู่ครบ รถมือสองผ่านการใช้งานมาแล้วร่องรอยเขาก็จะมีบ้างตามการใช้งานนะครับ อ่าตามการใช้งานเลย นี่ ล้อแม็ก ยางอ่าเหลือๆใช้นะครับ ทั้งสี่เส้น อ่า สีสันตามสภาพตามการใช้งานนะ สติกเกอร์ ดี โฟร์ ดี อยู่ครบนะครับ นี่ ก็จะประมาณนี้เลย ฝากระโปรงก็ถือว่าใช้งานได้ มีซีดบ้างตามการใช้งาน ไฟหน้าผมสามารถขัดให้ขาวได้อีกนิดนึง กระจังหน้าเป็นโครเมียม โลโก้โตโยต้าอยู่ครบนะครับเนี่ยให้ดูข้างหน้า อ่า ซีดบ้างตามการใช้งานนะครับ ซีดบ้างตามการใช้งาน สีกันชนกับสีนี้ก็จะจางบ้างนะ จางบ้าง อันนี้บอกลูกค้าก่อนเลย นี่ โลโก้ Hilux ดี โฟร์ ดี Toyota ดี โฟร์ ดี นะครับ อ่ากระจกเป็นตัวนี้เป็นครอบโครเมียม กระจากุญแจสองดอกนะ ตัวนี้กุญแจสองดอก นี่ ซับภายในประตูฝั่งซ้ายนะครับกระจกไฟฟ้าเลื่อนขึ้นลงได้ ซับภายในประตูก็สวย คอนโซลหน้าก็สวย เป็นพวงมาลัย power แอร์เดี๋ยวผมเช็คให้อีกทีว่าเย็นหรือเปล่านะครับ ระบบไฟผมเช็คให้อีกทีว่าออกหรือเปล่า ถ้าตัวไหนที่ผมพูดในคลิปนี้ ถ้าไฟไม่ออกผมทำให้ออกหมด ไฟท้ายไฟถอย เดี๋ยวผมทำให้นะครับ น้ำมันเครื่องผมเปลี่ยนถ่ายให้นะครับ ราคาหลักหมื่นเท่านั้นเอง รอฟังท้ายคลิปนะครับ ขอรีวิวแบบคร่าวๆก่อนเลย นี่ ผมล้างทำความสะอาดเข้า car care เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเช็คแอร์เช็คไฟให้ลูกค้านะครับ เบาะเป็นเบาะหนัง นะ เป็นเบาะหนังนี่ สวยๆนะครับร่องรอยขาดมีไหม ก็ได้อยู่นะนะครับ พอได้นะครับ ถือว่าก็โอเค สวยนะ ใช้คำว่าสวยนะ ก็จะประมาณนี้พื้น เบาะอ่าสวยๆนะครับ เนียน อ่าก็จะประมาณนี้นี่นี่ให้ดูให้ดู สวยนะ โอเค เลื่อนได้อ่า ปิด นี่ สีสันตามสภาพนะครับ ตามสภาพ เดี๋ยวลองสตาร์ทให้ดู เปิดห้องเครื่องให้ดูขับ test ถอยหลังให้ดู แล้วขับอ้อมเลยนะ อ่า มาดูฝั่งประตูฝั่งขวานะครับ ประตูฝั่งขวา นี่มือเปิดเขาเป็นโครเมียมนะ กุญแจสองดอกนี่ กุญแจสองดอกนะครับ คอนโซล อ่าซับซับประตูฝั่งขวา ก็สวยนะครับ นี่ เลื่อนขึ้นได้นะเนี่ยได้นะ แล้วก็กระจกไฟฟ้าเลื่อนขึ้นลงได้ปกตินะครับ อืม เดี๋ยวเทียบกระจกให้ดู นี่ขึ้นลงได้นะ นี่ แล้วก็ฝั่งนั้นน่าได้นะ โอเค ขออนุญาตเอาขึ้นนะครับ เลขไมล์คันนี้ เลขไมล์ก็สองแสนเอ็ดนะครับ นะครับสองแสนเอ็ดนะ อ่าโอเค เดี๋ยวมาดูห้องเครื่อง ลงเปิดห้องเครื่องกันหน่อยครับ เริ่มมืดแล้ว รีวิวประมาณช่วงประมาณหกโมงนะครับ สีสันตามสภาพเลย นะครับ สีสีฟ้าไอสีอะไรนะลุงเขาเรียกกันชนหน้าใช่ไหมเนี่ย เป็นซีดๆไม่ ซีดๆนิดนึงเนาะแต่ไม่ได้เป็นอุปสรรคเนาะลุงเนาะ ไม่ได้เป็นอุปสรรคในการใช้งานนะครับ ห้องเครื่องผมยังไม่ล้างทำความสะอาดให้นะครับ นี่ เดี๋ยวล้างทำความสะอาดให้อีกทีอ่ะลุงสตาร์ทเครื่องเลยครับเนี่ย เป็นเครื่อง Toyota นี่โลโก้เขา ดี โฟร์ ดี นะครับ นี่ เทอร์โบ สามจุดศูนย์ นะ สวย ถือว่าโอเค อ่าลุงเอาฝากระโปรงลงแล้วลองขับ test รอบหนึ่งครับ สีสันก็ถือว่าใช้งานได้นะไม่น่าเกลียดนะครับ เล่มเอกสารชุดโอนรอประมาณ สิบห้าวันถึงหกสิบห้าวันไวกว่านั้นผมรีบจัดการให้ นะ ก็จะประมาณนี้เลยนี่ก็ถือว่าโอเคนะรถสภาพนี้ราคาหลักหมื่นเป็นตัวยอดฮิตอยู่นะตัวไทเกอร์เนี่ย นะครับเขาเรียกว่าฆ่าไม่ตายตำนานนะครับตำนาน เครื่องทนดีนะครับประหยัดน้ำมันถึงจะเป็นเครื่อง สามพัน อัตราเร่งดี เปลืองไม่เปลืองอยู่ที่เท้าเรานะครับ ขับ test อ้อมรอบหนึ่งเลยลุง สีสันก็ประมาณนี้เลยนี่สวยนะ สีเขาเด่นจริงนะครับได้จริงได้จริง นี่ไฟท้ายไฟเบรกออกนะครับ ระบบบังคับเลี้ยวอะไรก็ปกตินะปกติทุกอย่างเลย สภาพผมก็ถือว่าพอใช้งานได้นะครับแบบยาวๆนะ ผม ผมขับ test ให้เรียบร้อยนะครับผมขับมาเลยนะคันนี้นะ ขับมาให้เรียบร้อย test ให้เรียบร้อยนี่สีสันจริงก็จะประมาณนี้ประมาณนี้แหละนะเดี๋ยวล้างทำความสะอาดเข้า car care ให้ ขัดสีจะได้สวยๆหน่อยแนบแน่นๆช่วงล่างแน่นๆช่วงล่างดีไหมลุง ได้เลยเนาะใช้อีกยาวๆนะครับช่างต้าลุงผมจะเป็นคนเช็ครถให้ก่อนส่งลูกค้าอยู่แล้วนะครับอ่า บางทีก็เอาเข้าร้านเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องแต่จะไม่เหมือนลุงผมเช็คแน่นอนนะเช็คดูลูกค้าก็ต้องละเอียดนะลุง นะครับ ก็จะประมาณนี้เลย อยากให้ลูกค้าได้ ของถูกๆรถดีๆไปใช้ต้องนึกถึงปอรุ่งเรืองรถบ้านนะครับ อะไรเชียงกงก็มีขายรถมือสองก็มีขายซื้อขายแลกเทิร์นรถทุกรุ่นนะครับทุกแบบทุกประเภทเอาตั้งแต่มอไซค์ไปเลยนะครับ จักรยานเอาด้วยไหมลุงจักรยานเอาไหม <laughs> นี่มีขายทุกรุ่นนะครับหรือใครอยากลดภาระนะ อ่า ก็สามารถทักหาผมได้ รับซื้อขายรถทุกรุ่นทุกจังหวัดนะส่งรูปมาดู นะครับอยากได้ราคาไหนแบบไหนขอให้ผมไปต่อได้เหลือช่องว่างให้ผมนิดนึงนะครับอ้าวคันนี้เปิดราคาเลยแล้วกันนะครับ Toyota ไทเกอร์ ดี โฟร์ ดี เครื่อง สามจุดศูนย์ หรือเครื่อง สามพัน นะครับ อ่าคันนี้เป็นกระจกไฟฟ้ากุญแจสองดอกคันนี้รอเล่มเอกสารนะ รอเล่มเอกสารสิบห้าวันถึงหกสิบห้าวันถ้าเร็วกว่านั้นก็จะรีบจัดส่งให้เดี๋ยวเร่งให้เร็วที่สุดนะครับร้านผม มีหน้าร้านชัดเจนแล้วก็ได้เล่ม จริงๆนะครับไม่เชื่อก็วิดีโอคอลดูรถได้ว่าเพื่อนมีหน้าร้านนี้ดีบอ มิอ่าระวังมิจฉาชีพด้วยนะครับเบอร์ไลน์ผมเบอร์นี้เลยศูนย์ หก ห้า ห้า สาม หก เก้า แปด เก้า แปดนี่เบอร์ไลน์นะครับเบอร์โทรก็นี่แหละศูนย์ หก ห้า ห้า สาม หก เก้า แปด เก้า แปดนี่แล้วก็อีกเบอร์หนึ่งศูนย์ แปด ห้า สี่ ห้า สาม สี่ สี่ สาม สี่ สองเบอร์นี้เท่านั้นนะ ก่อนจะโอนมัดจำนะครับเอาสิทธิ์เราได้อยากได้รถคันนี้แหละนะครับอยากได้รถคันนี้แหละอยากเป็นเจ้าของรถคันนี้แหละมั่นใจในร้านแหละ โอนมัดจำนะครับผมก็จะเขียนบิลร้านให้เลย ป.รุ่งเรืองรถบ้าน แล้วก็วิดีโอคอลดูรถคือดีที่สุดนะครับอ่าก็จะประมาณนี้ไม่มีอะไรมากราคา ตัว Toyota นะครับอ่า ไทเกอร์ D โฟร์ ดี เครื่อง สามจุดศูนย์ เอาไป แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสามารถจัดส่งได้ทุกจังหวัดนะครับใกล้ๆคิดค่าส่งคิดตามระยะทางผมก็จ้างรถสไลด์อีกทีนะคุยกันได้ลองโทรเข้ามาสอบถามกันได้นะครับ ฝากด้วยนะครับ ป.รุ่งเรืองรถบ้านเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ